ทดสอบอีกขั้นตอนหนึ่งนะ สวิตหลังจากที่เราได้ฟอกแก๊สที่เราหมักเป็นแก๊สชีวภาพออกมาแล้วเนี่ยนะโดยมีคอมเพรสเซอร์ดูดนะแล้วฟอกด้วยกระบวนการฟอกมาแล้วเนี่ยมาใส่ถังไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะทีนี้แก๊สมันก็อยู่ในถังนี้เกือบเต็มละ จะพิสูจน์ซิว่าแก๊สที่อยู่ในถังเนี่ย มันจะออกมาสู่เตาเผายังไงนะเตา หุงต้มยังไง เตาแก๊สเนี่ยนะอันต้องลองกันดูว่าเปลวไฟมันจะออกมาดีไหมยังไงนะนี่คือ แก๊ส นะจากในถังเนี่ยหลังจากที่เราดูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะมา ทีนี้สงสัยอะไรถามเลยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยมายังไงเนี่ย หนุ่ม สนใจเรื่องแก๊สนี่ได้ข่าวจากไหน
จากทีวีไอทีวีครับ
จากทีวีนะรายการคนเกษตรสร้างชาติเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
บ้านอยู่ไหนเอ่ยชื่อแนะนำตัวนิดนึง
บ้านอยู่ ผมชื่ออมรชัยอังกาบครับบ้านอยู่โคกพระเจดีย์นครปฐมครับ
เอาอยู่นครปฐมนี่เองนะ
ครับผม
ทำงานอะไรเอ่ย
เป็นช่างซ่อมทีวีครับ
โอ้เป็นช่างด้วยนะช่างซ่อมทีวีแล้วมาดูเป็นไงวันนี้ดูแล้วรู้สึก
ก็
อัศจรรย์ไหม
อัศจรรย์ครับไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ขนาดนี้เนาะแก๊สจากขยะจากเศษอาหารเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
จากมูลสัตว์เนี่ยมาเป็นแก๊สอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้ละชื่ออะไรเอ่ยชื่อแนะนำตัว
ครับ ผมชื่อสุวิทย์ลังกาบครับ
โอ้
บ้านอยู่นครชัยศรีครับ
เหรอนครปฐมนี่เอง
ครับผมนครปฐมนี่ครับ
รู้ข่าวได้ยังไง
ก็รู้ข่าวจากไอทีวีครับผม
อ๋อก็เลยมา
ตอนเช้ามืดผมตื่นมาเปิดไอทีวีดู
เจอพอดีเลย
ก็เจอพอดี
ปิดไว้ก่อน
จึงรู้ข่าวก็อยากจะทำบ้าง
เห็นแล้ววันนี้มาดูแล้วเป็นไง
ครับจึงมาดูแล้วประทับใจครับผม
ประทับใจเลยนะ
ครับผม
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับผม
โอ้แล้วมันใช้วัสดุง่ายๆนะ
ครับผม ว่า
ครับผมชื่อนวตรีเมธาครับมาจากจังหวัดระยองครับ
ตอนนี้ เป็นนายทหาร
ก็ครับทหารเรือครับ
ทหารเรือนะ
ข้าราชการบำนาญครับ
ทราบข่าวยังไง
<laughs> ก็ดู
ไอทีวีเหมือนกัน
ไอทีวีฮะ
โอ้โหไอทีวีนี่เผยแพร่ไปคนรู้จักเยอะเลย
ครับ ก็สนใจมากเลยก็เลยติดตามมาฮะ
แล้ววันนี้มาดูขั้นตอนแล้วรู้สึกยังไง
ก็คิดว่าจะเอาไปใช้ในชุมชน
เอาไปเป็นตัวอย่างเผยแพร่
เป็นตัวอย่างเผยแพร่ฮะ
เราไม่สงวนลิขสิทธิ์เลยนะ
ครับครับ
แต่เราจะต้องไปจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> คือถ้าเป็นเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านเนี่ยนะเอาไปทำใช้เองได้นะไม่มีปัญหานะช่วยกันลองการนั้นเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยนะในเรื่องของการทำแก๊สชีวภาพนะโดยใช้มูลสัตว์แล้วก็เศษอาหารอะไรต่างๆทีนี้อยากเปิดโอกาสให้
ใช่ครับ
พวกเราทุกคนที่อุตส่าห์มาที่ทางชุมชนปฐมอโศกเนี่ยนะอยากจะซักถามอะไรเพิ่มเติมบ้างเอาเลยเชิญเอาใครจะถามก่อน
ครับ เขาเรียนถามคุณสุวิทย์ว่า โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใส่ไปในกระบอกแล้ว
ครับ
นะ
ตรงนี้นะโซดาไฟ
ใช้
ง่ายๆ ใช้ประมาณเท่า
ใช้ปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ย
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสม ก็ง่ายๆแค่ใช้โซดาไฟ1กิโลกับน้ำ 2ลิตรนะครับ
โซดาไฟ ครับ
ครับ
อ๋อเป็นสารละลายลงไป
ครับ ก็ ละลายจากข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น
ครับ
นะครับแล้วค่อยเติมเข้าไปแค่นั้นเอง
ต้องเปลี่ยนบ่อยไหมเนี่ยตรงไอ้โซเดียม
ก็ประมาณสัก 5-6 เดือน
อ๋อค่อยเปลี่ยนทีนึง
ครับ ใช้ได้ไปประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็ถ่ายทิ้งสักครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ไอ้ตรงท่อนี้คือท่ออะไรเอ่ย
ครับ อันนี้ท่อสำหรับเติมครับ
เติมนะ
ครับเวลาเติมครับข้างล่างจะมีอีกท่ออีกวาล์วหนึ่ง
เติม อ๋อ
วาล์วสำหรับถ่ายทิ้งอยู่ข้างล่างครับ
อ๋ออยู่ข้างล่างนะอ๋อ
ครับอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เศษเหล็กที่ใส่ไปในกระบอกเหล็กนะฮะ
ครับ
คือใช้เศษเหล็กอะไรใช้สแตนเลสหรือว่าเหล็กเหนียวธรรมดา
ครับ อันนี้เป็นเหล็กธรรมดาครับ
เด็กมัน
เพื่อเราต้องการสนิมคือต้องการออกไซด์ของเหล็ก
อืม
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็จะช่วยซับ พวกแก๊สเฉื่อยบ้างแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เป็นบางส่วนเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์นี่จะไปทำให้เหล็กเนี่ยเกิดเป็นสนิมขึ้นมา
อืม
จากผ่านตรงนี้นะครับ
ครับ
พอผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะมาเข้าตรงนี้ มาทำปฏิกิริยากันก็จะดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์ไว้
อืม
นะครับทีนี้เริ่มแรกถังแรกนี่นะครับ ในนี้ก็ยังมีอากาศอื่นปนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์นักแต่พอถังที่2หรือที่3แล้วเนี่ย
อืม
ส่วนนี้ก็จะมีแต่แก๊สมีเทนมากขึ้นมากขึ้นเป็นปริมาณที่บริสุทธิ์ขึ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
จะบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ
80-85% ถ้าฟอกได้มากถึง 90% ก็สามารถที่จะไปใช้กับเครื่องยนต์ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถังแรกสองถังสองสามถังแรกนี่อย่าเพิ่งไปใช้กับรถยนต์นะ
โดยเฉพาะเครื่องยนต์สี่จังหวะ ครับ ครับยังไม่ใช้ครับ
ต้องสี่ห้า
นี่ช่องทางอะไรครับนะ
ครับ
อันบนนะ
อันบนนี้สำหรับเติมครับเวลาเราถ่ายแล้วก็เติมมันง่ายขึ้น เราใช้ถังผสมข้างนอกนะครับแล้วก็ต่อสายเข้ามาจากตรงนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับที่ทำอย่างนี้ไว้เพราะ กันเอาไว้ว่าไม่ให้แก๊สมันรั่วได้ครับต้องมีวาล์วเอาไว้
อืม รู้สึก ในนี้จะมีวาล์วนะมีวาล์วอยู่
ครับมีวาล์ว
ขอเรียนถามอีกหน่อยวะ
อ๋อมีลิ้นอยู่
ครับ
นอกจากโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้ว
อือฮึ
คุณชูวิทย์ว่าใช้อะไรแทนได้บ้างฮะ
ครับก็ ชาวบ้านเราทั่วๆไป พอ บอกว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์รู้สึกจะหายาก นะครับแต่พอบอกว่า
อ่า
โซดาไฟรู้จักขึ้นมา แต่อันนี้ก็อันตรายคือมันร้อนนะครับเวลาผสมน้ำเราจะร้อนก็เอาง่ายๆน้ำปูนใส
อืมกัดด้วย
ที่เราใช้
อ๋อ
คนโบราณเราใช้กันมา
ครับ
นะครับน้ำปูนใสก็เป็นปูนแดง นะครับก็ใช้ปูนประมาณสักครึ่งกิโลประมาณ500กรัมนะครับน้ำสัก2ลิตร นะครับเอามาคนให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง น้ำก็จะใสนะครับเราก็ดูดแต่เฉพาะน้ำใสๆมาเติมไว้ประมาณสัก2ลิตร
น้ำปูน
น้ำปูนใสนะครับ
ใสว่าง่ายๆ แต่ไม่ใช่เอาปูนไปใส่ในนี้ด้วยนะ
ไม่ใส่ครับเดี๋ยวจะ
เอาแต่น้ำ
ถ้าปูนใส่ด้วยมันจะตันอุดตัน
ไม่ใช่อุดตัน อ่า
ครับอันนี้ครับ
อันนี้ใช้แทนได้น้ำปูนใสแทนได้
ครับ ครับ
อ่า
ก็จะดีครับ
แทนโซดาไฟ
คือ ไม่อันตรายตรงนี้ก็ได้ครับ
ใช้ได้ สงสัยอะไรไหม
ครับ
สักถามคุยกัน
ถังที่ใช้ฟอกสองถังนี่ต้องจำกัดขนาดหรือเปล่าครับ
ไม่จำกัดนะครับคือตามสะดวกครับ
ตามสะดวก
แต่ว่าช่วงนี้ครับ ควรจะประมาณอย่างน้อย30 เซน
30 เซนติเมตร
นะ 30 เซนติเมตรเพื่อว่าให้แก๊สเนี่ยได้มีโอกาสทำปฏิกิริยามากขึ้นเนาะ ถ้าหากว่าท่อสั้นเกินไปเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาแป๊บเดียว แล้วก็จะลอยขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็ยังไม่สะอาดพอคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยังไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มีช่วงยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ
เข้าใจนะมีไหมมีอะไรสงสัย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแล้วฮะเข้าใจ
ครับ
เข้าใจดีนะ
ดีแล้วฮะ
ก็เรื่องเตาอย่างนิดไหมครับคือถ้าหากว่าเราไม่อัดลงในถังอย่างนี้
อ่า
ครับผม
นะครับ
อืม
ก็ถ้าจะต่อตรงเลยเนี่ยก็ต้อง
ก็ต่อตรง
ต้องเจาะนมหนู
ครับให้มัน
ต้องเจาะนมหนูให้ฟัง
ให้กว้างขึ้นแค่นั้นครับ
ประมาณหุ่นหนึ่ง
ครับแค่นั้นเองครับ
ไม่งั้นแรงดันแก๊สมันจะออกไม่พอนะ
ครับ ครับ
มันจะจุดแล้วมันจะไม่ติด
กำลังแก๊สไม่พอ
แต่
เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปทำแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีแก๊ส
ไม่ติด
ไม่แรง
ครับ
มัน
ไม่แรง
ไม่แรง
ยังไม่แรง
ไม่แรง
ครับ
พอต้องเอา สว่างเจาะ ให้มันกว้างขึ้นนะ
ครับ
ครับผม
ให้รูมัน
ครับ
ใหญ่ขึ้นหน่อย มันจะ
ก็กะประมาณเท่าหลอดอันนี้นะครับที่มีติดอยู่กับเตาทั่วๆไปเนี่ยครับก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้ทดลองดู
สรุปก็คือถ้ามีปัญหาไงติดต่อ
ครับ
ถามสวิตอีกทีนึง
ครับครับก็โทรมาคุยกัน
โทรมาคุยกันที่เบอร์โทร
ครับ 040121524ครับ
ท่านผู้ชมก็คงจำได้
อยากให้คุณสุวิทย์ อธิบายเรื่องทางดูดทางส่งของคอมเพรสเซอร์นะ
อ๋อ
เราจะได้ไปเสียบถูกนะฮะ
ไล่
ครับครับ
ทางไหนทางดูดทางส่งครับ
ทีไล่ มาไล่ทีนี่
ครับครับเชิญได้ครับครับ
อ๋อ
อันนี้นะครับเอาดูตามสีจะง่ายครับ
จากแก๊ส
สีเทานี่มาจากถังหมักแก๊สนะครับถังเก็บแก๊สนะครับพอมาแล้วก็จะมาเข้าท่อเล็กนี้นะครับ สีเทา เนี่ยสีเทานี้จะมาเป็นแก๊สเข้านะครับสีเทานี้นะฮะ
ครับ
พอเข้าเสร็จแล้วก็ สีเหลืองจะเป็นแก๊สออกจากเครื่องฟอก นะครับสีเหลืองนะครับออกจากเครื่องฟอกพอออกจากเครื่องฟอกมาก็เข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ
ครับ
พอเข้าคอมเพรสเซอร์ก็มาตามสายนี้เลยเข้ามาอัดตรงนี้แบบเมื่อสักครู่นี้ นะครับอันนี้มันจะวนอยู่อย่างนี้ที่ คือยังไงก็ตามต้องให้ผ่านสองท่อนี้ก่อนถึงจะเข้าคอมเพรสเซอร์แค่นั้นนะครับ
อันนี้หมายถึงว่าเราจะฟอกนะ
ครับ
หมายถึงจะฟอกแก๊สให้สะอาดแล้วใส่ถัง ถังแรกถังหนึ่งถังสองถังสามนี่อย่าไปเพิ่งไปใช้กับเครื่องยนต์หรือว่ารถยนต์นะเพราะมันยังไม่บริสุทธิ์ดี
อ๋อ
ถังที่สี่ถังที่ห้าแล้วอ่ะ
ครับผม
ครับ
ถึงจะไปใช้กับรถยนต์ได้นะเพราะฉะนั้นต้องอันนี้ต้อง ระวังกันนิดนึงแต่ถ้าเราไม่ต้องฟอกไม่ต้องอะไรในกระบวนการนี้ต่อตรงเลย
ก็ต่อได้เลยครับ
เข้าเตาแก๊ส
ถ้าเราจะหุงต้มก็ใช้ได้โดยตรงเลยแต่ถ้าเราใช้
หุงต้ม ได้ตรงเลยไม่ต้องมีไอ้ชุดนี้เลยเนี่ย
ไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องมีชุดฟอก
ครับ
ใช่อันนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะ
ไม่ต้อง
ครับผม
ครับ
ยากแล้วสิ้นเปลืองหน่อย
ครับ
ครับผมไม่เป็นไรแค่นี้มัน
อันนี้จะซับซ้อน
ซับซ้อน
เราไม่ได้ไปใช้กับเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้กับ
ครับผม ครับ
ครับไม่จำเป็นแล้วสิ้นเปลืองไปครับ
รถยนต์ ก็ไม่จำเป็น
ครับผม
ต้องมีตัวนี้นะ
แต่ทีนี้เราที่จะใช้ตัวนี้คือว่าเราจะบางครั้งเราไปใช้ที่อื่นบ้าง
ครับนอกสถานที่
ได้ นอกสถานที่ครับเราจะใช้แก๊สถังแก๊สนี้ไปใช้นอกสถานที่จะไปปรุงอาหารที่อื่น
ก็ต้องดูเก็บไว้หน่อย
ครับ
ครับผมต้องดูเก็บ
ใช่จุดเก็บแก๊สไว้เงี้ยนะเพื่อจะเอาแก๊สไปใช้ได้
ครับผมครับครับ
อย่างนั้นนะ
ครับผม
เอาละคงไม่มีอะไรแล้วนะ
อ่า ครับผม
ขอบคุณสวิตอีกครั้งหนึ่งปรบมือให้อาจารย์สวิตหน่อยนะที่มาเผยแพร่ช่วยเราในครั้งนี้นะ
ครับผมขอบคุณมากครับ